ที่พักอยู่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้ยัง เป็นอาศัยอยู่ครับ
ทำไมเป็นผู้อาศัยคนอื่นเขาอยู่ครับ
ผู้อาศัยสมพรอยู่ครับตอนนี้
เอาแค่เสื่อผืนหมอนใบมา
ครับ
แล้วก็อยู่บ้านเขา
ครับ พอมาปุ๊บเราได้กลับไปเยอะเลย
<laughs>
ตู้เย็นทีวี
ต้น happy ไหมช่วงนี้กับเพื่อนบ้าน
<chuckles>
คือแฟดบอกว่ามาอาศัยต้นอยู่
อะฮะ
happy ไหมกับการมีเพื่อนข้างบ้านในบ้านเลยดิ
ก็นอนอยู่ดีๆมีวันหนึ่งครับ
อืม
มีสายโทรเข้ามา
ฮะ
โทรเข้ามาปุ๊บ แล้วก็บอกกับผมว่าเฮ้ยอยู่ไหนวะแล้วก็จอดรถหน้าบ้านเลยแล้วก็ขนเต็นท์ออกมาเลยขนเต็นท์มาลงหน้าบ้านผมเลยครับแล้วก็นอนหน้าบ้านผมเลย <chuckles>
ทำไมถึงเราถึงให้เพื่อนมาอยู่ที่บ้าน
อ๋อก็ช่วยเหลือกันครับพอดี
อืม
ช่วงนั้นแฟดก็ ไปราชบุรีมาแล้วก็
อืม
มาท่าเรือแล้วก็ยังไม่มีที่พักอะไรอย่างงี้ครับก็
อืม อืม
เป็นเพื่อนกันมาก็ตามกันไปทุกสโมสรนะครับประมาณ 3-4สโมสรแล้วครับผมก็พยายามหนีไปอะไรเงี้ยหนีไปก็ตามผมมาอีกตามมาอยู่
<chuckles> อืม <chuckles>
เมืองทองอีก <chuckles>
เขาบอกว่าเขาอะโอเคมากเลยนะเขามาแค่เสื่อผืนหมอนใบแต่ว่าเดี๋ยวขากลับเขาน่าจะได้ทีวีตู้เย็นได้แอร์อะไรอย่างงี้กลับบ้านไปด้วย
ก็อย่างที่บอกครับว่ามาตอนแรกก็เสื่อผืนหมอนใบครับ
เออ
แต่พอตอนไปเอาโซฟาผมไปด้วยแล้วก็เอาผ้าม่านไปด้วยเอาหลายๆอย่างครับเอาไปเดี๋ยวเขาเอามาคืนนะ
<chuckles> <chuckles> เขาบอกว่าเจ้าบ้านน่ารักมากอยากกินอะไรแค่เอิ่นๆเกริ่นๆโปรยๆเดี๋ยวมีของในตู้
เขาจะประมาณแบบว่า
เอ อ
แบบเดินมาเฮ้ยวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวว่ะ
เออ
ไม่มีใครได้ยินเลยอะไรเงี้ยแบบก็จะอยู่ในบ้านก็จะพูดกันประมาณนี้ครับ
เออ
แล้วผมก็จะบางทีก็ออกไปซื้อบ้างบางทีก็สั่ง
อืม
LINE MAN บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดอะไรด้วยครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยอะไรด้วย
ครับเขาก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แฟลตก็เราก็อยู่ด้วยอย่างงี้ยาวกันเลยเนาะสบายใจนะ
ใช่ครับ ก็อยู่ด้วยกันมา ก็หนีมาแล้วครับ ก็ตามมาอีก
<chuckles>
<laughs> โอเค
นะครับเอาเรื่องของ training กันสักนิดหนึ่งนะครับเห็นเล่นเกมกันอยู่ไม่รู้ว่าต้นต้องเล่นด้วยหรือเปล่า พี่จุนเป็นไงบ้างกับพี่จุน
ครับก็ เข้มครับเขา
<chuckles>
ก็ผมก็รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็เคยทำงานด้วยกันมาบ้างครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ในวงการฟุตบอลอยู่แล้วก็คือเข้าถึงง่ายแล้วก็คุยกันง่ายแล้วก็
อืม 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 อืม
แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์การเล่นในฟุตบอลอาชีพของเมืองไทยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม อืมครับแล้วกับน้องๆล่ะครับเออเป็นไง
ก็โอเคครับก็คือทุกคนมันมี character ของตัวเองแล้วก็มีคุณภาพการซ้อมของตัวเองหมดผมก็ต้องศึกษาจากน้องเหมือนกันเพราะบางครั้ง
อืม อืม
ความเก่งความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมพยายามดึงความสามารถของน้องมาเอามาไว้ที่ผมบ้างอะไรเงี้ยครับครับ
ดีครับนี่ก็เป็นคอนเทนต์ดีๆนะฮะกลับบ้านไปก็ระวังนะฮะมีทองอะไรก็ระวังไว้นะฮะ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตู้ดูนะครับไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหลือแต่กรอบพระออกไม่รู้ตอนนี้
เออมาด้วยกันพร้อมกันทุกวันด้วย
ก็บ้างครับบ้างครับก็คือก็บางทีก็เขาอาจจะติดธุระบ้างแล้วผมก็อาจจะมาไวบ้างอะไรครับ
เออ เออวันนี้เขาขับรถมาให้
วันนี้เป็นคนขับรถผมครับ
อือฮึ
หนึ่งวันหนึ่งวันเดี๋ยวก็สลับกัน
มา
ถ้าเกิดวันไหนผมเป็นคนขับรถเขาเขาจะเอาขาเหยียดแบบสุดแล้วก็นอนอย่างนี้นะแล้วก็มาซ้อมบอลสบายใจเขาแหละ
เออ เออน่ารักครับเป็นมิตรภาพดีๆนะ
ครับผม
เฮ้ยไม่ต้อง
ได้ข่าวว่าแฟดไปอยู่ที่บ้านด้วย
ยังไงบอกเขาไปว่ากูไง
เออช่วยบอกหน่อยว่าจริงไหม
ช่วยทำความสะอาดนะ
ไปบ้านพี่ต้นครับแต่ไม่ค่อยเข้าบ้านนะไม่รู้เป็นไร
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
จริงจริงป่ะจริงป่ะ
ไปก็ไป ไป
จริงป่ะ
<laughs>
ไปบ้าน
ไป โอ้โห
ไปตอนแรก
อ่าครับ
เสื่อหมืนเสื่อผืนหมอนใบ
เอาแล้ว
แล้ว
ตอนเนี้ย
อยู่ไปอยู่มาทีวีผมหายเหลือแต่เสื่อกับหมอน
เอาจริงไปเนี่ยนึกว่าอาร์มเล่น
ตายแล้วไม่รู้ทีวีผม
นึกว่า
เฮ้ย
หายไปไหน
ก็มันโควิดมาก็ต้องช่วยกันก่อนละเขาลงจำนำสักแป๊บนึง
<laughs> เหรอ
ช่วยกันก่อน
คิด ครับคิดยังไงให้แฟดไปอยู่ด้วยเพราะ
อ๋อตอนแรกก็
หมดทาง
มากดกิ่งหน้าบ้านครับ
เอาเหรอ
กดกิ่งหน้าบ้านไม่มีที่นอนผมก็เห็นใจไงผมก็เลยแบบ
เห็นใจ
โอ้โหดูดีด้วยมึงเนี่ย
ให้ เข้าเปิดประตูให้เข้ามาอยู่ในบ้าน
<laughs> ครับนึกว่ามาแค่วันสองวัน
อันนี้คนหรืออะไรนะพี่ต้น
เขาเอาเต็นท์มาด้วยเขามากางนอนหน้าบ้านเลยครับ
โอ้
เหรอ
เต็นท์มากางหน้าบ้านเลย
เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยถ้าเขาไม่เข้าบ้านแล้วก็กางเต็นท์นอนหน้าบ้านมันไปเลยประท้วงไปเลย
คือยังไงก็จะอยู่ให้ได้
อยู่ไปก่อน
แล้วตอนนี้เข้าบ้านยัง
เออ อ่ะ
เข้าบ้านไอ้เข้าบ้านผมเหรอ
ใช่เข้าบ้านพี่ดิ
เข้าบ้านผมนี่บ้านหลังไหนอะ
บ้านเยอะอีก
ทำไมต้องขิงเนี่ย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ก็คือแบบไปช่วยอะไรไหมหมายถึงว่าไป
โอ้
แบบกวาดถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
โอ้ ช่วยได้เยอะเลยครับ
ทุกวัน
ครับ
โอ้ช่วยทำเหรอ
ช่วย
ช่วยรื้อครับ
เป็นลูกคนจีนไงมีลื้อมีอะไรบ้าง
เฮ้ยบางทีเจ้าบ้านต้องเกรงใจผู้มาเยือนด้วยนะเข้าใจป่ะ
ให้ผมต้องเกรงใจ
นั่นน่ะสิ
ผมเกรงใจ
นี่
ก็อยู่ไปอยู่มาปุ๊บ ไม่รู้เขาอารมณ์ไหนของเขาไม่รู้เขาซื้อบ้านเองเลยครับอยู่โครงการเดียวกันเลยอยู่ดีๆก็ซื้อเองเลย
เออ
แล้วอยู่วะพี่
ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน
เอ้ยเดี๋ยว
เอา
อ๋อ
ซื้อไปก่อน
ซื้อแต่บ้าน
ซื้อแต่บ้าน
ถูกไหมซื้อแต่บ้านแต่เฟอร์นิเจอร์
ซื้อแต่บ้านไม่รู้ตัวอยู่ไหนครับ
เอาจากบ้านต้นไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
เขามาอยู่ตั้งแต่เขาซ้อมท่าเรือแล้ว
อ่ะฮะ
ตอนซ้อมท่าเรือกลับบ้าน4-5 ทุ่มไม่รู้ไปไหน
เหรอ
มันไกลขึ้นทางด่วน
ใช่ครับ
เหรอ
อ๋อรถติดอะไรเงี้ย
โอ้สาทรแม่งทำทางไง
อ่า กลับบ้านมาถึง4 ทุ่มผมก็เอ้ยไปไหนวะทำไมกลับบ้านช้าจัง
เหรอ
ไว้เป็นห่วงจะไปตามว่างั้น
ไม่จะไปด้วย
<laughs> พี่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมันจะ
<laughs>
โอ้โห
โกหกกันยาวไม่ได้นึกออกว่า
โอ้ โห
<laughs> อ่าอ่าอ่า
โอ้อย่าให้ได้หลุดเดี่ยวกันละกันนี้
หลุดเดียวหลุดเดียว
ไม่ไป
ไป โอ้
อ่าขอบคุณ
ไปดิเราอะไปแล้ว
ไปไปไหน
เออไปได้แล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ยโอ้โหทำไมต้องเดินกระเปกให้พี่ดูแลด้วยเนี่ย ต้องอุ้มไหมต้องอุ้มไหมวันเกิดวันเนี้ย
มันต้องเข้าใจ
นี่เดินเดินบนพื้นหญ้าได้ไหมวันเกิดวันเนี้ยคือแบบต้องไงต้องลอยไปไหม เฮ้ย ทำไมทุกวันก็ไม่เห็นเจ็บคอวันเกิดตัวเองปุ๊บเจ็บปั๊บเลย มันเป็นอะไรมันต้องพันให้มันรู้สึกเอ้ยวันนี้มันพิเศษนะเอ้ยต้องดูกูนะเออวันนี้มัน
มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ว่ามัน
ยังไง เออ
พรุ่งนี้จะได้กลับมาซ้อมเร็วๆไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไม่ได้มีอะไรแบบเอ้ยพันไว้ปุ๊บเอ้ยเพราะว่าคนอื่นเขาไม่พันไงจะได้รู้ว่าเอ้ยวันนี้วันอะไรวะประมาณนี้ปะไม่มีนะ
งานไว้ก่อนดิ
เออจัดงาน
โคตรคิดเยอะเลยคิดแทนด้วย <laughs>